จะบอกว่าเล่มนี้เนี่ยเป็น moment ที่ถาโถมยังตั้งรับไม่ทันเลยแก คือตอนแรกอะไอเล่มแรกอะนะมันมี moment พระนายไม่ได้เยอะมากก็มีอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะสอดแทรกเนื้อหาของงานของนายเอกไปด้วยใช่ไหมก็คือแบบเนื้อหาเกี่ยวกับสถาปนิกการออกแบบเอยใดอะไรเงี้ยแต่พอเล่ม 2อะแกคือมันแบบ มันถาโถมจนตกใจอะคือเขาไปนอนค้างบ้านกัน เขานอนเตียงเดียวกัน เขาเล่นเกม Truth or Dare กัน แล้วเขาก็มีการแบบว่าให้ถอดเสื้อสอดผ้ากันแบบใส่บ็อกเซอร์ของกันอะไรเงี้ย มันแบบฮะตกใจเด้แล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ หลังจากที่สงสัยใช่ปะว่าตกลงแล้วพระเอกมันชอบนายเอกหรือเปล่าวะทำไมบางทีก็แบบหืมปากหรือเข็ม ปากเก่งจังพ่อคุณอะไรเงี้ย ในเล่มนี้เนี่ยคุณเขาก็มีความชัดเจนแล้วก็มีพัฒนาการมากขึ้น โดยปกติแล้วเนี่ยนายเอกจะเรียกพระเอกว่ากู้กงเว้ย ในรอบนี้เนี่ยพระเอกก็บอกว่าเรียกเกอเกอสิเงี้ย โอ้ยเป็นไรกับเขาให้เขาเรียกเกอเกออะแล้ววิธีการจีบของพระเอกเนี่ยนะก็คือ มีความก็ใส่ซื่อแต่ก็เจ้าเล่ห์ปะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่ามันมีครั้งหนึ่งเว้ยพระเอกเนี่ยโพสต์รูปอาหารที่ตัวเองทำแล้วก็แบบมีถ้วยข้าวของตัวเองหนึ่งถ้วยแล้วก็ถ้วยข้าวว่างๆอ่ะแบบตรงข้ามกัน วางไว้แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าว่างไว้เพื่อรอนายเอกก็แบบ ฮะรอใครอ่ะ ไม่เขาไม่ได้ชวนกูกินข้าวนี่เอาตกลงเขาไม่ได้ชอบกูเหรออะไรเงี้ยคือตอนแรกอะน้องอะมันก็แอบคิดเหมือนกันว่า หรือเขาจะชอบเราอะไรเงี้ยแต่พอไปเห็นอันนั้นอะก็งงว่าแบบอะ ทำไมอะ ไม่ใช่กูเหรอ แต่จริงๆอะคือพระเอกอะมันตั้งค่าให้เห็นได้คนเดียวก็คือให้นายเอกอะเห็นแคปชั่นนั้นนะคนเดียวเห็นรูปนั้นโพสต์นั้นคนเดียวเว้ยลายกาด แต่ถึงตอนนั้นน้องจะยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของพระเอกแต่น้องเนี่ยแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองแล้วว่า ฉันชอบกู้เสี่ยว ฉันชอบเขา แต่ว่าอะไร แต่เขาชอบฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ตกลงเขาว่างไหมรอใครก็ยังเป็นข้อที่แบบสงสัยติดค้างในใจน้องมาตลอด เพราะว่าการกระทำของพระเอกมันก็ชวนให้เข้าใจผิดเหมือนกันนะ คือบางทีก็ดูเหมือนจะอบอุ่นอ่อนโยนอะไรเงี้ย มันมีครั้งหนึ่งที่นายเอกอะง่วงเว้ย แล้วก็เลยแบบพระเอกอะก็เลยกดหัวนายเอกอะลงไหล่ตัวเองแล้วก็แบบง่วงก็นอนเถอะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบแอบจับมือเขา เออ แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาพอน้องตื่นก็แบบปากร้ายใส่เขาอยู่ดีอะไรเงี้ย น้องก็งง แล้วมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้น้องเนี่ยนะต้องย้ายออกจากที่อยู่ปัจจุบันของตัวเองในตอนนั้น แล้วคือน้องก็ไม่ได้เป็นคนตัวเปล่าเล่าเปลือยก็มีลูกชายอยู่หนึ่งตัวถ้วนนะคะ ก็คือเจิ้นจั่ว ก็คือเจ้า Golden Retriever ตัวนี้นี่เองนะ แต่ว่าหมาตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่หมาที่นายเอกซื้อมาเลี้ยงไว้ คือมันเป็นหมาที่ roommate ของนายเอกอะซื้อมาเลี้ยง แต่ตอนนี้เขาต้องแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็เลยแบบทิ้งไว้ให้นายเอกเลี้ยงเลย พระเอกเนี่ยก็แบบว่าถ้าเกิดว่านายไม่รังเกียจเนี่ยนายก็ย้ายมาอยู่กับฉันก็ได้ จะเอาลูกชายคนอื่นมาด้วยก็ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เนี้ยนายเอกอะก็แบบ หรอ ก็แต่ว่าแบบอยากไปไง คืออยากไปกับเขา คือก็รออยู่ รอว่าเขาจะแบบเขาจะเสนอตัวไหมอะไรเงี้ย พอเขาแบบเสนอมาก็ตกลงเลยสิคะ รออะไรล่ะ แล้วพระเอกเนี่ยนะก็ทำการปฏิวัติเลย เปลี่ยนชื่อให้เจิ้นจั่ว เปลี่ยนเป็นเจิ้นใจ แล้วก็แบบเรียกตัวเองเป็นพ่อไปเลย